เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาแกะกล่องกันครับ นี่ หลังจากรอมานานครับ มาจากบริษัทดีมทอย เดี๋ยวเราแกะกันเลยนะครับ แหม รอมา อยากจะบอกว่าหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะ กว่าจะมาเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นอะไร เดี๋ยวขอแกะสักแป๊บนึง โอเคครับ แกะออกมาแล้วนะครับ ก็เห็นเขียวๆนี่หลายคนน่าจะเดาได้แล้วนะ ว่ามันคืออะไร โอ้โห ห่อบับเบิ้ลหนาแน่นเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวหมุนหมุนหามุมแกะหน่อยนึง เดี๋ยวจิ้มผิด ห่อบับเบิ้ลดีมากเลยนะเนี่ย ดีกว่าดีกว่าหลายๆเจ้า ที่แบบห่อมาบางเฉียบเชียว เดี๋ยวกรีดเพิ่มซะหน่อย อาจจะกรีดไม่สวยนะครับ เพลินไม่ได้เก็บ bubble ครับ อยากจะบอกว่าเศษ bubble นี่เต็มห้องไปหมดเลย ทิ้งเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที อ่ะ มาแล้วครับ Digimon Pendulum Z Nature Spirit นะครับ โอ้โห ของ Dream Toy นี่รอนานมากครับ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องสติกเกอร์มอกตรงนี้นะ ทำให้แบบรอนานนิดนึง ก็ดูหลังกล่องนะครับ สวยอยู่นะครับเนี่ย อ่า กล่องมันให้อารมณ์เหมือนกับ อ่า ตัว Pendulum สมัยก่อน ที่มาเป็นกล่องทรงอย่างเงี้ย ข้างๆก็มีเขียนนะ สามารถโจเกรสได้ เอาสองตัวโจเกรสเป็นตัวใหม่ ฝั่งนี้ก็เขียนว่าอะไรไม่รู้นะครับ Battle นะครับ มี cutscene ด้วย นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างข้างใน เป็นแบบเขย่านะ เหมือน Pendulum สมัยก่อน สำหรับสองเครื่องนี้ก็ X นะครับ กับ V เพชร ยี่สิบ ปีครับ อันนี้ถอดฐานไว้ อันนี้คั่นฐานไว้นะครับ มา เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมขอเล็งหามุมตัดหน่อยนะ ไม่รู้มันต้องตัดมุมไหน ผมยิ่งแบบเป็นพวกชอบแกะแบบใช้ความรุนแรงอยู่ด้วยนะ กลัวแบบเสียหาย โอเค แกะข้างบนได้เลยนะ ไม่มีอะไรกันเลย ขอบขอบมีเขียนด้วย Nature Spirit Digimon Pendulum Z มีอะไรเนี่ย โกมามอนเหรอ ก๊อกโกมอนหรือเปล่า ดูเครื่องกันครับ เป็นยังไง ข้างหลังก็มีกระดาษ ก็วิธีเขย่าครับ ให้เขย่าขึ้นลงแบบนี้นะครับ เขย่าแบบนี้ไม่ได้นะครับ ผิด ส่วนมากก็จะอ่านไม่ออกนะครับ ก็มีอธิบายนะ ปุ่มไหนอะไรยังไงบ้าง อ่า คู่มือไม่มีนะครับ อันนี้ เป็นรุ่นที่ไม่มีคู่มือแล้ว แต่ว่า รู้สึกว่าเขาให้สแกนบาร์โค้ดอันเนี้ย แล้วมันจะมีคู่มืออยู่ข้างใน ก็คือประหยัดค่ากระดาษไป ช่วยรักโลกได้ อยากได้คู่มือก็สแกนเอาครับ นี่ครับเครื่อง ฟืบ ชุบ เดี๋ยวขอเคลียร์โต๊ะหน่อย มันชักจะลกๆแล้ว อืม สัมผัสแรกนะครับ รู้สึกว่า มัน มันหนักอยู่เหมือนกันนะ ผมว่ามันหนักกว่าตัวเครื่อง วี เพชร ยี่สิบ ปีอ่ะ ผมว่าหนักกว่า X ด้วยนะ อืม ผมว่าหนักกว่า X ด้วยอ่ะ น้ำหนักน่าจะมากกว่านะ ปุ่มก็แข็งๆนะครับ อืม แต่ว่ามัน เดี๋ยวขอมองนิดนึงนะ ปุ่มเหมือนจะใหญ่กว่าของเวอร์ชัน X นะเนี่ย เห็นไหมปุ่มเนี่ย ปุ่มเหมือนจะใหญ่กว่านะ กดแบบถนัดมือกว่า อืม ปุ่มใหญ่กว่าแน่นอนครับอันนี้ แล้วก็รู้สึกแข็งๆ ไม่นิ่มเหมือนของตัว ยู เอส ยี่สิบ ปี ข้างบนก็เก็บมา แล้วก็มีตัวเลข นี่กับน้ำหนักนี่ได้เลยนะ อ่ะ ไม่ต้องพูดเยอะครับ ดึงเลยดีกว่า ชึบ Pendulum หนึ่งจุดศูนย์ ถ้ามี หนึ่งจุดศูนย์ แบบนี้จะบอกว่าจะมีส่งสองอะนะ อ่ะ ตั้งเวลาก่อน ผมจะตั้งเวลาไม่ตรงความจริงนะ ผมจะตั้งเผื่อไว้นิดนึง เพราะว่าจะได้ตื่นสาย ผมจะตั้งสักประมาณ อันนี้จะเป็น ตั้งไว้สักสองทุ่มก็จะเร็วไป ถ้าเร็วเราก็ต้องตื่น ผมจะตั้งไม่ตรงนะ ไม่ว่ากัน คนเล่นจะรู้อยู่ว่าทำไมถึงตั้งไม่ตรง โอเค เอาเลย ก็เรามาดูไข่กันว่าเป็นยังไงบ้าง ผมชอบลายเครื่องนะ สวยอยู่ แต่ว่าอยากได้สีแบบเงาเงาเหมือนของ X อะลายฉากหลังมันคลับคล้ายคลับคาวนะ คล้ายๆกันแต่ก็ไม่ไม่ใช่นะ ไม่ใช่สักทีเดียว เดี๋ยวเก็บตัวนี้ไว้ด้วยนะ เดี๋ยวหายเวลาเลิกเล่นจะได้คั่นฐานได้ เดี๋ยวผมขอหาที่เก็บแป๊บนึง เก็บใส่นี่ไว้ จะได้ไม่ลืม ตัว วี พี เอส ยี่สิบ ปีผมยังไม่ได้ซื้อฐานใส่เลยอะก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะครับ แต่ว่ารอบหน้าคงจะไม่สั่งของดีมทอยแล้วล่ะ เพราะว่า ไปซื้อเอาข้างนอกก็จะไวกว่า มาแล้วคู่หูตัวใหม่ เดี๋ยวให้กินก่อน อ่า ตัวอะไรไม่รู้นะ <laughs> น่าจะโบตามอนหรือเปล่า หน้าตาแบบนี้ ก็คือกินไก่กับกินวิตามินจะเพิ่มครึ่งขีดนะครับ จะเหมือนของตัวเวอร์ชัน X ที่กินแล้วเพิ่มแค่ครึ่งขีดต่อหนึ่งอัน มีร่างหนึ่งหนึ่ง มี เอ็กซ์ พี มีคำสั่งจอเกตกากบาทครับ ว่าจอเกรดไม่ได้ ให้กินเพิ่มอีกหน่อย ผมอยากรู้ระบบเขย่ามากเลยอ๋อพอเขย่าแล้วก็มีเสียงตึกตึกตึกด้วยนะ ก็เขย่าติดง่ายอยู่นะ โอ้มี cutscene อ๋อเท่เลย เท่เลย เหมือนของ X เลยครับแบบนี้ แล้วก็อันนี้เข้าไม่ได้นะ ก็คือระบบเท่าที่รู้มาคือจะเหมือนของ X เลยครับ อันนี้ก็จะมี backup คือเก็บตัวไว้ อันนี้เป็นเหมือนแบบ อ่า คล้ายๆแบบโปเกเด็กในโปเกมอนนะ เป็นข้อมูล อันนี้ก็ยังเข้าไม่ได้ยังเด็กอยู่ ก็เท่าที่ดูก็คือเหมือนของ X เป๊ะๆเลยครับ ก็คือจะมีลง dungeon มีฝึกมีสู้ ต่างกับของ X ก็คือระบบจอเกตที่เพิ่มเข้ามา อันนี้ก็เป็นการแกะกล่องรีวิวแบบว่องไวให้ดูนะครับ ว่ารุ่นใหม่เป็นยังไงบ้างก็สรุปเลยนะครับ detail เนี่ยครับ น้ำหนักรู้สึกว่าคงทนกว่าของรุ่น X แล้วก็ วี พี เอส ยู เอส แน่นอนครับ ปุ่มใหญ่กว่าครับ กดถนัดมือแน่นอนอย่างไอ้พวกนี้บางทีจะมีอารมณ์แบบว่าจิ้มแล้วแบบมันไม่ไม่เต็มนิ้วอ่ะ มันชอบแบบโดนแบบเฉียงเฉียง อันเนี้ยปัญหาหมดแน่นอน แต่ว่าไอ้เรื่องลายตรงเนี้ยผมไม่รู้มันจะลอกหลุดง่ายหรือเปล่านะ ว่าแบบเล่นเล่นโดนเหงื่อจะลอกหลุดหรือเปล่านี่ต้องรอดูระยะยาวอีกทีนึงนะ เรื่องส่งเรื่องสีก็ชอบนะครับ สีเขียว น้ำหนักมากกว่าระบบเขย่าก็ เขย่าติดง่ายนะ ชอบอารมณ์เหมือน Pendulum สมัยตัวที่ผมเล่นเขย่าแก๊ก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 แล้วก็ปล่อยท่า แล้วเดี๋ยว ผมจะนัด battle กับเพื่อน ตั้งใจว่าได้เครื่องกันคนละสีเลยผมกับเพื่อนเดี๋ยวจะนัด เล่นพร้อมกันสามเครื่องเลยแบบ เป็นชิงกันในกลุ่มว่า ใครเจ๋งในเครื่องไหน เดี๋ยวรอหมดช่วงโควิดก่อนจะนัดเล่นกับเพื่อนดู อันนี้ก็เพื่อนๆผมน่าจะได้ครบทุกคนแล้วแหละ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสจะลองทำคลิป battle ของเครื่องนี้ให้ดูนะ เอาไว้เจอกันใหม่ครับ see you ครับ